ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผมหาอยู่หากิน ก็มีพลาด มันต้องเสี่ยงครับผมเพราะว่ามองดูแล้วมันอุ้มๆเนาะ ก็ต้องขึ้นมาครับผม มองดูมันอุ้มๆก็ต้องขึ้นมา พอปาดไปกินแล้ว หลายวันแล้วครับเนี่ย ประมาณสี่ห้าวันหกวันแล้ว ขอเกสรไปกินหน่อยนึงเอาดอกตำลึงครับผมตัวผึ้งมาเอาดอกตำลึง นี่ครับผมน้ำหวานดอกตำลึง แต่ไม่รู้จะเป็นผึ้งอ่อนหรือผึ้งแก่ นู่นหลายตัวเลยครับนู่นก็มี นู่นก็มี นู่นก็เยอะนั่งดูตรงนี้เลยครับผม นั่งดูตรงนี้เลย นี่เราจะได้เห็นว่า ผึ้งไปทางไหนแน่นอนคราวนี้ โล่งดีครับผมตรงนี้ เดี๋ยวนั่งดูสักครู่ครับผมพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้อง หาดูตัวแต่เช้าเลย เห็นตัวแล้ว น่าจะไม่พลาด <laughs> ไปดูกัน นี่ครับ เพิ่งจะมาเอาดอก น้ำหวานของตำลึงเนาะ แล้วก็ดอกทองอุไรด้วยนะอยู่บนยอด พวกเอาดอกตำลึงก็เอา นั่นนั่นนั่นขึ้นมาแล้วนะ นะครับผม น้ำหวานดอกตำลึงฝั่งทางนู้นก็เยอะครับผมฝั่งทางนู้นก็เยอะ สี่ห้าตัวแล้วครับพุ่มนี้สี่ห้าตัวเลย ผึ้งมิ้มก็มีผึ้งพงก็มีครับผม มาเอาดอกทองอุไรก็มี อยู่อยู่ในใบนี้อยู่ในดอกนี้ แต่คราวนี้เราจะนั่งดูยังไง ก็นั่งดูอย่างนี้เลยครับผม นั่งดูตรงนี้ก่อน ขั้นแรกนั่งดูตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้มันโล่ง ถ้ามันขึ้นมันก็จะขึ้น ให้เห็น นั่งดูตรงโล่งนี่เลยครับผม ถ้าตรงนี้ไม่เห็นนั่งดูตรงนี้ไม่เห็นเราก็จะย้ายไปนั่งดูตรงป่ามันนู่นผมไปนู่นครับผม ดูกันครับผม เราจะนั่งลงนั่งลงดูต่ำๆอย่างนี้นะครับผม จะเห็นเลยเมื่อกี้เห็นแล้ว เต็มยังไม่ไปเห็นมันล่อนต่ำๆเห็นตัวผึ้ง มันล่อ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 น ตีวงตีวง เฮ้ยหายเลยบางพุ่มนี่หายเลย โอ้ สงสัยผึ้งอยู่ใกล้ๆนี่เลยครับผม ไม่น่าจะไกล ไม่พุ่มนั้นก็พุ่มนู้นแล้วก็ป่าอึมครึมนี้ แล้วก็ต้นนู้น แต่ต้องหาเลนไปให้ถูกต้องครับผมหาเลนไปให้ได้ เดี๋ยวเดินฟรีครับผมเดี๋ยวเดินฟาว เดี๋ยวเราจะเดินฟาวเหนื่อยฟรีครับผม นั่งดูเลยครับผม นั่งดูยังไม่เห็นครับตรงนี้ย้าย เราย้ายเลย มาเอาดอกตำลึงครับผมตัวผึ้งมาเอาดอกตำลึง นี่ครับผมน้ำหวานดอกตำลึง แต่ไม่รู้จะเป็นผึ้งอ่อนหรือผึ้งแก่ นู่นหลายตัวเลยครับนู่นก็มี นู่นก็มี นู่นก็เยอะนั่งดูตรงนี้เลยครับผม นั่งดูตรงนี้เลย นี่เราจะได้เห็นว่า ผึ้งไปทางไหนแน่นอนคราวนี้ โล่งดีครับผมตรงนี้ เดี๋ยวนั่งดูสักครู่ครับผมพี่น้อง จากการดูตัวเมื่อกี้ไปสามตัวแล้วครับผมถ่ายไม่ทัน ขึ้นวืด ที่แรกว่าจะไปพุ่มนี้ สองสามพุ่มสี่พุ่มนี้ไม่ไปครับผม นู่น ไป บินเข้าหมู่บ้าน บินเข้าหมู่บ้านครับผม แต่ทั้งหมู่บ้านมีป่าครับมีป่ามีป่าอยู่บริเวณนู้น เดี๋ยวจะเข้าไปหาดูครับผม แต่ดูสภาพแล้วเหมือนผึ้งอ่อนครับผมเพราะว่าบินเร็ว เอาน้ำหวานเสร็จก็บินขึ้นวุบไปเลยบินขึ้นแวบแวบไปเลย เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูเผื่อฟุก มีตัวขึ้นครับผม ไปหาดูกันครับ เสียเวลานะ ก็ มันบินข้ามไปทางนู้นเนาะนู่นมันเป็นป่าไม้อยู่ครับฝั่งทางนู้นเป็นป่าไม้อยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม ไม่น่าจะ พลาด เต็มเลยตัว ไปครับผม ทำใหม่แล้วครับผมพี่น้อง <laughs> ขาตั้งกล้องนี่ อันนั้นหล่นหายวันนั้น วานก่อน ทำใหม่แล้วไปครับผม ก็ตามมาตะเลิดป่ายูคาป่านั้นมาอีก ไม่ไกลเท่าไหร่ครับมันตะเลิดข้ามมา เหมือนจะเป็นผึ้งอ่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่ รังมันยังไม่โตครับผม รังมันยังไม่โตเลย เดี๋ยวดูข้างใต้ก่อนครับผม มันจะมีน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเขย่าดูนิดนึงครับผม หาที่เขย่าก่อน ก็ได้เขย่าดูแล้วครับผมมันไหวๆมันโยกโยก มันโยกครับผม เป็นผึ้งอ่อนครับ โอ้โหถ้าอยู่ก็รังใหญ่เลยนะนี่ ยาว มันอ่อนๆน่าจะเพิ่งจับได้ไม่ถึงสองอาทิตย์แล้วครับผม อืมเสียดายจัง โอ้โห เสียดายครับผม เดี๋ยวปล่อยไว้อีกสักอาทิตย์ครับผม ปล่อยไว้อีกสักอาทิตย์ครับผมจะมา เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี เห็น <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี เห็นต้นเดี๋ยวก็จำได้ครับผม <laughs> ไป เดี๋ยวหาทางใหม่ครับผมเขย่าดูแล้วโยกครับผม ก็หนีจากตรงนู้นมาตั้งไกลครับผม มาลงในคลองในป่า มันเป็นบ่อล้าง ก็ได้เก็บ ไม่รู้เป็นผักอะไรนะ น่าจะเป็นผักกูดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปถามคนแก่ก่อนนะครับผม เก็บพอกินครับผม นู่น เห็นผึ้งแล้วเดี๋ยววางของก่อน เดี๋ยวจะได้ชี้ให้ดู นู่นครับผม นู่นครับผม นู่นแหละ ดำๆนู่นเลยครับผม แต่ยังไปไม่ถึงครับผม มองเห็นก่อน ก็เดินมาจากทางนี้นี่ เดินเก็บผักกูดมาเรื่อย น่าจะเป็นผักกูดแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวหมุนเข้าไปดูครับผมพี่น้อง หมุนเข้าไปดูเลย หลังที่สอง ของวันนี้ จะได้นะเดี๋ยว หามองหมุนก่อน โลกแทะ หมุนจากตรงนู้นครับผมหมุนเข้ามาตรงนี้ มาเจอกิ่งไม้รอยตัดเหี่ยวเร็ว คงจะพลาดเลยครับ ดูสภาพยังไม่ถึงรังผึ้งเลยนี่รอยตัดกิ่งไม้ โอ้ย น่าจะพลาดซะแล้ว รังผึ้ง เฮ้ย เดี๋ยวดูเหมือน เหมือนยังไม่มีรอยตีครับพี่น้อง หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูดีๆก่อน เป็นผึ้งอ่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว นู่นครับผม เดี๋ยวโยกดูครับผม เดี๋ยววางของ แต่ก็รอยปีนนู่นนั่นน่ะ รอยปีนเครือขาดตกมา เปลือกไม้ เดี๋ยวโยกดูครับ โยกหน่อยนึงครับผม นึกว่าเขาตีไปเร็วก็ไม่รู้ ว้ายตื่นแล้วตื่นแล้ว แต่ช่วงหัวน้ำป่องๆครับผมเอาเสี่ยงดวงดูครับผม หรือเผื่อเขาขึ้นไปแล้วตีไม่ได้ นู่นครับผม ไปทำครบกันครับผมออกไปทำครบกัน เสี่ยงดวงดูครับผมเผื่อเขาตีไม่ได้ ไป ไปเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วถังมาแล้ว มันต้องเสี่ยงดูครับผม ต้องเสี่ยงดูครับ เพราะว่าหลังยาวสวยเลยอย่างนี้ ก็ภาวนาว่าเขาขึ้นไม่ได้หรือเปล่า แต่ตรงไปปลายตรงหัวน้ำนั่นอูมดีครับผม นู่นไปปลายนู่นอูมเลยแหละ ไปครับผม ขึ้นเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก มาเกือบถึงแล้วครับผมโดนควันไปหน่อยนึงแล้ว รอยเขาขึ้นมาถึงเลยครับผม หรือเขาปาดแต่น้ำก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู รอดูครับผม หรือเขาปาดหมดเลยไม่รู้ โอ้ย ถ้าปาดหมดก็เสียดายเลยนี่ กว่าจะเจอแต่ละรังครับผม เดี๋ยวหาที่วางกล้องครับผม โอ้ยแม่มันออกจากข้างล่างครับผม ลอยเข้าปาดไปแล้ว โอ้โหเสียดายจัง ไล่เลยครับผมไล่ดูเลย เอา แต่ทำไมไม่เอาน้ำเนาะ เฮ้ย ปาดเอาแต่รังครับผม เขาตีผึ้งแบบไหนเขาไม่เอาน้ำ เออแปลกครับผม แปลกจริงครับผม <laughs> แปลกแต่จริงครับพี่น้อง นะรอยปาดแต่น้ำไม่เอาเออเออเออแปลกแปลกแปลก ไปไป ขอบคุณครับผมที่ไม่เอาน้ำ มดแดงก็เยอะเด้อ ดูชัดๆครับผม ดูชัดๆนั่นครับผม หัวน้ำไม่ปาดครับผม หัวน้ำไม่ปาด ปาดเอาแต่รังครับ หรือว่าไม่มีน้ำ เออหรือว่าไม่มีน้ำ เดี๋ยววางครบก่อน เดี๋ยวเจาะดูครับผมมีน้ำหรือเปล่า เจาะดูครับผมมีน้ำหรือเปล่า โอ้โห มีแต่เกสรพี่น้อง <laughs> นึกว่าเขาไม่เอาน้ำ น้ำไม่มีโอ้ นี่เกสรเต็มเลยครับผม เกสรเต็มเลย นึกว่าเขาไม่เอาน้ำ นี่รอยเขาปาดเอารัง รอยเขาปาดเอารังอยู่นี่ ตอนนี้น้ำไม่มีสักหยดเลย ไม่น่า นี่นึกว่าจะไม่มีน้ำนึกว่าจะเขาไม่เอาน้ำ เออ เดี๋ยวเกสรไปกินสักหน่อยครับผม ไหนๆคือขึ้นมาแล้ว นี่ไม่มีน้ำเลยครับผม ไม่มีน้ำเลย อันนี้ก็ลอยโอ้ลอยพระปาดแล้วตรงนี้ เกสรเยอะ เดี๋ยวขอเกสรไป เสี่ยงหนึ่งครับผม โอ้ยได้ได้ลูกด้วย ขอเกสรไปกินนิดนึงครับผม อันนั้นปล่อยมันเลย ก็ฟาวเหมือนเดิมครับผม ฟาวเหมือนเดิม ตอนแรกก็นึกว่าจะจะมีน้ำเนาะเห็นหัวน้ำป่องป่องป่อง ก็ขึ้นมาแล้วไม่มีน้ำ ขึ้นมาแล้วไม่มีน้ำครับผม ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผมหาอยู่หากิน ก็มีพลาด มันต้องเสี่ยงครับผมเพราะว่ามองดูแล้วมันอุ้มๆเนาะ ก็ต้องขึ้นมาครับผม มองดูมันอุ้มๆก็ต้องขึ้นมา เขาปาดไปกินแล้ว หลายวันแล้วครับเนี่ย ประมาณสี่ห้าวันหกวันแล้ว ขอเกสรไปกินหน่อยนึงครับผม น้ำไม่ได้แล้ว เออ <laughs> ไปครับผมลง เรียบร้อยเลยวันนี้ สองลังครับลังหนึ่งเป็นลังอ่อน ลังนี้ก็ปาดน้ำไปแล้วนู่นลังนกกระจาบ เฮ้ยเสียงฝนมาพี่น้องหนุ่มมืดตึ๊บเลย ไปไปไปลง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 